อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจ และนั่งลงฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังและคุกเข่าลง ที่จะสารภาพความผิดบาปที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกที่รักของเราเอ๋ย โปรดรู้ไว้เถิดว่าเราชื่นชมยินดีเพราะเจ้า และเจ้าไม่ต้องทำสิ่งใดเลย เพื่อให้ได้รับความรักจากเรา อย่าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่การกระทำเหมือนเช่นพวกฟาริสี เพราะการทำเช่นนี้เป็นเหมือนการนับถือรูปเคารพ เมื่อเจ้าเลือกที่จะนมัสการกระทำดีของเจ้า ขออภัยนะ นะคะ เมื่อเจ้าเลือกที่จะนมัสการและกระทำที่ดีของเจ้า เจ้าก็จะท้อใจเมื่อสิ่งที่เจ้าทำนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราแทนการกระทำของเจ้า ความรักของเรามีให้แก่เจ้าอยู่ทุกเวลา ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกหรือไม่ก็ตาม หน้าที่ของเจ้าคือการรับเอาความรักอันไร้เงื่อนไขนี้ ด้วยใจขอบพระคุณและความไว้วางใจ ลูกเอ๋ย จงขอบคุณเราสำหรับทุกสิ่ง จงวางใจในเราตลอดเวลา การทำการฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ จะช่วยให้ใจของเจ้าเปิดรับความรักของเราเสมอ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ เอเฟซัสบทที่แปด บทที่สองข้อแปดถึงข้อเก้า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอด แล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าไม่ใช่มาจาก การกระทำเพื่อไม่ให้ รอดไม่ให้อวดได้ เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบเก้าข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้ม เข้มแข็ง ภายในใจ ด้วยฤทธานุภาพที่มาจากพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่านตามพระสิริอนุดมของพระองค์ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรักข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชน ทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึกคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อพวกท่านจะได้รับความ บริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม สดุดีบทที่หกสิบสองข้อแปดประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย ของเราเสลา อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสอนให้พวกเรา จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาและจงระบายความในใจของเราที่มีปัญหาหรือมีความทุกข์ต่อพระองค์พระเจ้าก็จะเป็นที่ลี้ภัยของพวกเราทุกคนขอให้พวกเราทุกคนเชื่อมั่นในพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกขอให้พระเยซูโปรดนำหน้า ไม่หลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้าง ลูกทุกคนปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่างรักพระองค์ไม่รู้จืดจางโปรดจงโปรดนำอย่าให้ลูกทุกคนหลงจากทางขอทรงนำตลอดเวลาขอพระผู้ไถ่ทรงนำลูกเมื่อความทุกข์ลำบากมาใกล้ลูกทุกคนก็อยู่ในที่ปลอดภัยที่นั่นพ้นจากอันตรายในพระองค์ลูกทุกคนได้ที่พึ่งอาศัยโปรดนำจนถึงนาทีสุดท้ายขอพระองค์ทรงอยู่ด้วย ตลอดเวลาลูกทุกคน ถึงสวรรค์บั้นปลายที่นั่นแหละน้ำตาของลูกทุกคนก็จะเหือดหายไปลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน พี่น้องคะ ให้เรามาพร้อมใจกันที่จะอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากสงครามในครั้งนี้ ที่จะไม่เกิดขึ้นอีก ขอให้สงครามนี้สงบลงและไม่บานปลายเป็นสงครามโลก ไม่มีพระอื่นใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยประเทศอิสราเอลได้ มีแต่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ขอได้โปรดเมตตาช่วยเหลือประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติอันร้ายแรงนี้ และผู้คนพ้นจากความบาดเจ็บล้มตาย ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ลูกขอฝากประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกป้อง และอวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศไทย จงหลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติ และหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ แล้วแต่พระองค์จะทรงเมตตา ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน เมื่อลูกทูลขอลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ